แล้วจังว่าสาธุสาธุลากุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม ละเพื่อนว่าคุณเอ๋ยคุณคุณภาษีอริยเมตโยวันตนอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากัง มาเลื่อม หมอลำ ไว้ โอ ละนอ นวลนวลเอ๋ย แม่นวานเดินไหนกันพ่อเข้าแล้วสันตอนฟอนแอนพอที่เข้าแล้วสันตอนฟอนแอนสุสแนนอวยน้ำแค้นหน่อยออยเสียงมาเบาเรื่องถึงถิ่นแดนอีสานประเพณีแต่โบราณเก่ามุ่นมันเข้าของเฮาขันก่อนพ่อแม่สอนฝากไว้ให้เฮาได้จื้อเอาภาษาเบาเป็นเอกบ่คือไผกับทั้งโตอักษรแม่ของเฮานี้ประเพณีวัฒนธรรมพร้อมมีดีหลายอย่างว่างเป็นกฎระเบียบไว้ให้เฮาได้ไต่ตามตำราอ้างหลักสูตรการเรียนถึงหมอยาโมมนขุนรอหมอลำพร้อมหมอแคนหมอตีทั้งตีไม่อ้อแคนพร้อมคุยซอลำเพิ่นขึ้นต่อพินตัวที่ตรงไผได้ยินลูกฟันก็ย้อนเต็มมวลหลายผ้าไหมฝ่ายแพ้ไล่เพิ่นลำบ่ได้หาใจซื้อตามทางอยู่เมืองสืบทอดเนื่องแต่เก่าโบราณเมืองอีสานเฮาเฮ็ดละจังบ่มีแพ้ใส่จำชื่อไว้อีสานเฮาจนทางของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ดิตาป่า ตาป่าอย่าไล่ดิตาป่าสีหน้านวลสวนไปสาปอนหมอแคน